ถวายข้าวหลวงพ่อจรัญที่บ้านแล้วมดกิน อยากทราบว่าหลวงพ่อจรัญจะฉันข้าวที่ถวายได้ไหมคะ <laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ ฉันท่านฉันตั้งแต่โยมกล่าวคำถวายแล้วอุทิศให้หลวงพ่อแล้ว ฉันเสร็จแล้ว ก็แบ่งให้มดมันกิน ง่ายๆตรงๆไม่ต้องคิดมาก เพราะเราคิดแบบเทียบแบบคนไง เราก็เลยบอกเอ๊ะไอ้นั่นไอ้นี่ได้ไหมถวายข้าวพระพุทธเนี่ย มีขาถวายพระพุทธพระพุทธเจ้าได้ฉันไหมคะพระพุทธเจ้าไม่ได้ฉันค่ะเพราะท่านนิพพานไปแล้ว นะแต่ทำไมยังต้องถวายแสดงความเคารพ นะให้เกียรติเป็นประธานของที่ประชุม ศาสนาพิธีเยอะ แล้วก็ถ้าเผื่อไม่เชื่อก็ต้องลบหลู่เด็กมันไม่เชื่ออ้าวนิพพานแล้วยังมาฉันข้าวอีกเหรอ แล้วคุณจะตอบเด็กยังไงอ่ะ <laughs> คุณจะตอบเด็กมันยังไงไม่ต้องเถียงมึงเชื่อกูอย่างเดียวพอ ตอบอย่างนี้เหรอ <laughs> นั่นเนี่ย นะเข้าใจนะบางอย่างเนี่ยมันเป็นตามกาลเวลาไป แล้วเขาก็ระลึกถึง ยังระลึกถึงอยู่ถวายข้าวพระพุทธก่อนเนี่ย ที่ไหนได้ข้าวพระพุทธไปที่ไหนได้ก็ลูกศิษย์ไปกินน่ะเป็นพระพุทธแทนเนี่ย <laughs> เนี่ยบางทีบางวัดนี่โอ้ยต้องเอาตังถวายหลวงพ่อ นะพระพุทธนะมีซองหนึ่งนะซองหนักๆซองหนาๆด้วยนะ พระพุทธต้องแหมต้องท้องหนา แล้วซองนั้นไปตกที่ใครครับ <laughs> นี่แหละ เนี่ยพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วครับ แล้วไปสอนอย่างนี้แล้วก็จำมาไอ้นี่ไงเนี่ยแล้วไปสอนต่อ คนก็เฮ้ยนับถือศาสนาพุทธยังไงวะ พุทธสอนให้มีปัญญาทำไมแค่นี้คิดไม่ออก เจ็บไหม เจ็บนะ นี่แหละ หลวงพ่อท่านคุณเอาทิศให้คุณได้แล้ว หลวงพ่อได้รับแล้ว และที่เหลือมันเป็นขอ เอาไปทานอาหารลาใช่ไหมลาข้าวพระลาข้าวแล้วก็เอาไปทานได้ ไม่ต้องคิดมากมันเป็นแสดงความเคารพเท่านั้นเอง คุณได้แสดงความเคารพของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเครียดไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความยืดนะ